โอ้โห สุดยอดค่ะ จุ่มนี่ อืม อีกเงาหนึ่งค่ะ ป๊าดงามค่ะ นี่ค่ะ อีกสองดอก เห็ดผึ้งตับวัวตับควายค่ะพี่น้อง เออ เป็นหมู่เลย
ต่อหลุมได้หลายได้ดงเลย มันบ่มีนะ
มันเดินตามป้า
ต่อสมป่ะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะ พี่น้อง เอามือนี่ก็พามาหาเราโคเก็บเห็ดคือเก่านะคะ ไปไปรุ่นไปตามกันเรื่อยๆนะคะ ว่าแพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายซ้ำใดนะคะ มือนี่ก็ได้ เวลาค่ะเข้าไปข้างในนะคะ ไปค่ะ โอ้พอแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดดอกแรกในคลิปนะคะ เห็ดผึ้งป๊าดเบิงขาเนี่ยอืมแต่สะอ่อนแท้ พุ่นนะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ อืมนี่เนาะค่ะเห็ดชุดแรก ได้เห็ดนาเลียกับนาขาวมาอย่างละดอกค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ พอแล้วค่ะ เห็ดละโงกสามตูมงามๆเลยค่ะพี่น้อง นะ อืมเห็ดละโงกชุดแรกเห็ดหวานเนาะค่ะ นี่ค่ะอีกสองดอก ป้าดอกนี้ตูมบ่งามนึงค่ะอ๋อเบิ่งแมงไหม้เจาะกินแท้ๆเลยเนี่ย แมงกุจี เห็ดเพิงซาดค่ะพี่น้องดอกหนึ่ง โอ้พี่น้อง มึงเนี่ยฟืดเป็นจุ่มเลย คุณน่ะ ป้าดมางามแท้ เห็ดค่ะ อืม <laughs> บ่คิดว่าฝันว่าสิมาพอนะคะ <laughs> งามคักพุ่นน่ะ เห็ดผึ้งแดงขากูนตัวนี้พี่น้อง โอ้โห สุดยอดค่ะ จุ่มนี่ ใส่ตาก่อน อืมเห็นบ่ค่ะขามันอยากเน่า เห็ดผึ้งแดงอันนี้ แต่ว่าดอกก็งามงาม แต่ว่าขามักเน่าค่ะ อืมอีกเงาหนึ่งค่ะ ปาดงามค่ะ นี่ไหม บ่เสียดายเนาะค่ะขามันพี่น้องเพราะว่า ขามันเป็นขาที่แบบมักเน่าเนาะค่ะ โอ้ย เห็ดหมูนี่ส่งหมูใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ยขา ดอกน้อยกำลังเกิด โอ้ตุ่มนี่งามงามค่ะ โอ้ตุ่มเดียวพี่น้องมันเหลือตาเพิ่นเนาะค่ะโคกมันแปลนหลาย เห็ดเพิงขาขุนค่ะดอกหนึ่ง แดงขาโกนค่ะขาโกนมันมาขาเน่าเนาะค่ะเนาะ แต่ดอกมันดีดีค่ะ เห็ดอันเก่าแล้วค่ะพี่น้อง แดงขาเน่าพุ่นน่ะ เห็ดอันนี้เอาได้แต่ดอกอีดีเด้อค่ะ เห็ดละงูกหงค่ะสองดอก เก็บเอาไหม <laughs> แม่เราเห็น งามแท้วะเนาะ
อืม
อืม พุ่น
อืม
เห็ดชุดแรกของเพิ่นค่ะพี่น้อง งามงาม
ทั้งหมดยังเต็มกระตา
ไปหาโอ้เพิ่นเด็กบ่น้อยเขาเอาตินะ
เออแม่นอยู่
ไป เห็ดเพิ่งตามหัวตามกล้วยค่ะพี่น้อง
เนี่ย ดม
เป็นกระจุกเลย
เออเป็นหมู่เลย
ว้ายหมดลิ้น
กัดเจ็บเจ็บหมดเลยนะ เอาแม่เก็บเอา เบาอีเด็กเก็บ
อืม อืม ต้องญาติกันละงั้นเนี่ย โอ้ลงไปเบิ่งเฮ็ดผึ่งทั้งใต้บนห้อง
ไป
ปาดตรงนี้
หลายดอกอยู่ค่ะ ย่างกายหลายอันแล้วมันดำโพดเนาะเห็ดเผิงอันนี้แต่ว่าแกงแซ่บเลยเนี่ย
อืม
อีกสองดอกค่ะ พุ่นดูพุ่นแล้ว เอาแม่
โมเมนต์
เห็ดเผิงขาลายค่ะดอกเนี่ย
ฮะ อ่ะ
อีกสองดอกค่ะ
ข่อย ข่อยว่ามันล้าวขี่มอเตอร์ไซค์ว่ามันข่อยย่างเอาวะ
พอเรื่อยๆอยู่นะ
หมูที่มานำกันน่ะ
เจ้าคือพ่อเอาหาไม้เคลียร์
มามั่ง
เห็ดละโงกขาวสองไข่ค่ะ
เออ แมนบอไอ้หนึ่งก็เดินตรงเนี้ยเมื่อกี้
แม่นพวกที่เจ้าก็ย่างวนอยู่นี่แหละ
เออเดี๋ยวลูกแฮะ
กูเดินนำหน้าเขานั่นแหละ
ว่าอันนี้ดอกน้อยๆตัวนี้ เอาเลยนะคะมันโอ้มันเฟา
คนมันดวงดีอะเรา
เมื่อกี้เห็ดละง่ากูว่าจะเอามาผัดให้มันกินอยู่
<laughs>
อ๋อเราจะ
เห็ดละโงกขาวตุ่มใหญ่ๆค่ะ อืม พี่เพิ่นพอแล้วค่ะเห็ดละโงกขาวดอกหนึ่งงามๆเลยวินี่ดอกหนึ่ง เนี่ยหนูเจอเออดอกหนึ่งเอาเลยพี่เก็บเอาเลย
นี่ไง ใช่ โอ้โหดอกนี่สาม
อุ้ยสามดอก <laughs> นี่สามดอก
ดูงามเลย
อืม เออเห็ดละโงกเกิดอยู่ดอนนี่ นั่น
โอ้โหใหญ่จริงๆเลยดู
อืมสวยด้วย ป่ะ
อ่ะ เดินต่อนะครับ
มานแล้วมานแล้วละโงกเหลืองค่ะสองตัวงามๆค่ะ อืมพออีกแล้วค่ะ เห็นมูเลย
นี่มันสีเหมือนกันไหม เดินดูแล้วนะ
เออ
กินอะไรป้าขาเน่าเหรอ
เฮ็ด แม่นขาเน่า
ว่าจะกินสักทีไม่ได้กินสักที แต่บ้านเรียกผมเรียกเห็ดผึ้งคามนะป้า
ใช่
โอ้อันนี้เริ่มบานแล้วค่ะ เห็ดละโงกเหลืองสามไข่ค่ะ กำลังเป็นตุ่ม นี่อีกสองไข่ โอ้ยบางไข่นี่ค่ะ เอาอันนี้บาง ไข่บอกไงเลยพี่น้อง นี่จ้า พออีกแล้วอยู่น้ำกันเนาะค่ะหมู่เดียวกันพี่น้อง อุ้ยหมด หมดอันล่าหลายค่ะหมดอันนี้กัดเก็บอยู่เนาะค่ะ อืม เกือบมันยางนี่จะไข่นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งมันเห็นพอเอาเหาะนี่เนาะค่ะ จ้าพี่น้องกลับมาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ กสิมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วค่ะโอ้ยมื้อนี้บ่มานปานใดเนาะค่ะพี่น้องสองคนกับบ่าวอีทเนาะค่ะก็สิเป็นเห็ดร่วมล่ะค่ะ เป็นเห็ดละโงก เห็ดเพิงแดง เห็ดเพิงเงิน ตับงัวตับควายเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยเอิ้นเห็ดเพิงตับงัวตับควายเนาะค่ะดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปน้ำนี้ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
คนอยู่ในตาผมมันน่ะเขาเกียร์คนหมดมันได้เห็นหน้าขาวไหมว่าเรื่องคุณอ่ะ